CinemaCon ก็เป็นงานที่ให้ค่ายหนังครับ มา showcase งานในอนาคตอันสั้นอันใกล้ของตัวเองนะฮะ ก็จะมีหลายๆ ค่ายใหญ่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Warner Brother Disney Sony Picture รวมถึงค่ายอื่นๆนะครับ ที่พาเหรดกันเอาผลงานมาโชว์ในงานนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า VTR ทั้งหลายที่มีการเปิดใน CinemaCon เนี่ย 100%เลยครับ ไม่ใช่เป็น VTR ที่มีการวางแผนเอาไว้ปล่อยออนไลน์ ดังนั้นแล้วเราจะได้เห็นได้ยินฮะ เรียกว่าได้ยินดีกว่า เราจะได้ยินว่าแต่ละค่ายมีการปล่อย ตัวอย่างปล่อย footage ปล่อยคลิปต่างๆ เกี่ยวกับผลงานในค่ายของตัวเองเนี่ยออกมาเรื่อยๆครับ แต่ เรายังไม่มีภาพนะครับ แต่วันนี้จะเล่าให้ฟังก็แล้วกันว่าคนที่เขาได้เห็นเนี่ยเขาพูดถึงอัปเดตเรื่องต่างๆใน CinemaCon เนี่ยว่าอย่างไรบ้างครับ ผมพยายามจะไปทีละค่ายก็แล้วกันนะครับ เราเริ่มจาก panel ของ Warner Brother กันก่อนดีกว่าครับ เรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ที่อยู่กับ Warner Brother ณวันนี้ก็คือ DC Extended Universe หรือว่า World of DC ครับ เราเห็นชัดเจนครับว่าเขามีการเตรียมตัวจะเปิด ถ้าไม่ว่าจะเป็น BlackAdam Shazam ไปจนถึง Aquaman and the Lost Kingdom นะครับ ในงาน CinemaCon เนี่ย Warner Brother มีการปล่อย footage ใหม่ของทั้ง BlackAdam Aquaman รวมทั้ง Shazam นะครับ เอามาดูกันก่อนว่าแต่ละเรื่องมีอะไรน่าสนใจบ้าง Aquaman footage ของ Aquaman นะครับ ผู้สื่อข่าวที่ CinemaCon เนี่ยรายงานว่า Aquaman and the Lost Kingdom เนี่ย Warner Brother ยังไม่มีภาพอะไรใหม่มากนักนะครับ ภาพที่มีการเอามาโชว์ในงานเนี่ย เป็นภาพของ Black Manta ที่อยู่บนเรือลำใหม่ครับ แล้วก็เราได้เห็นตัวละคร Aquaman นั่นก็คือเจสันโมมัวที่อยู่ในชุดคลาสสิกสีส้มแบบนี้แหละครับ โดยที่ส่วนมากของภาพ Aquaman ที่นำมาเสนอ จะเป็นภาพที่ CG ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นเชื่อว่าภาพนั้นเตรียมไปฉายแค่ CinemaCon แล้วก็น่าจะยังไม่ได้มีการปล่อยออนไลน์อะไรนะครับ ที่พร้อมกว่าน่าจะเป็น BlackAdam ครับ BlackAdam BlackAdam ปล่อย teaser สั้นๆ มาตัวหนึ่งแล้วครับ แล้วเราก็ได้เห็นว่า โอ้ย The Rock มาแปลกเว้ยคราวนี้ แล้วก็รู้สึกหวั่นใจชำรุดพอสมควรนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่างาน The Rock ที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นงานที่ โอเคแอคชั่นมันเร้าใจแต่มันตลกครับ แต่ BlackAdam DC ตัดสินใจไปอีกทางหนึ่งครับ ใช้งาน The Rock Dwayne Johnson แบบไม่ตลก แบบที่เราเคยเห็นในพวก Hercules อะไรแบบนั้นแหละครับ แต่ว่าอันนี้ยากกว่านั้น อันนี้หนักกว่านั้น เพราะว่า BlackAdam มาทางโหดเลย แล้วนักข่าวที่ไป CinemaCon เนี่ยเขามีการเขียนข่าวภาษาอังกฤษลงมารายงานว่า ท่าทีของ BlackAdam ตัวละครตัวนี้เนี่ยดู DC จะวางเอาไว้หม่น แล้วก็dark แล้วก็โหดมากๆครับ โดยใน teaser ตัวใหม่ หรือเราจะเรียกว่าเป็น footage ตัวใหม่ของ BlackAdam เนี่ย ภาพที่เขาออกมาให้เราได้เห็นเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีทั้งภาพของ BlackAdam ตอนที่ยังไม่เป็น God ครับ แกเป็นทาสก่อนเนาะก่อนแกจะได้รับพลังแล้วก็กลายเป็น BlackAdam แบบนี้ แล้วแกก็พูด dialogue ที่บอกว่า I kneel before no one ข้าไม่คุกเข่าให้ใครทั้งสิ้น ก่อนที่ตัวละครอีกตัวหนึ่งจะออกมาบอกว่าฉันมองเห็นอนาคตของแก BlackAdam แกจะเป็น ผู้ทำลายโลกนี้ไม่ก็แกจะเป็นผู้กอบกู้โลกนี้ ก่อนที่ตัว teaser หนังจะปิดด้วยการบอกว่ามีเสียงคนบอก BlackAdam ครับว่า Heroes don't kill people ฮีโร่เขาไม่ฆ่าคน หลังจากนั้น BlackAdam ตอบน่าจะเป็น ตัวปิดตัวอย่างครับด้วยการบอกว่า well I do ฮีโร่เขาไม่ฆ่าแต่กูทำ <laughs> I do ดังนั้นที่ทีท่าของ BlackAdam น่าจะเป็นทีท่าหนังซูเปอร์ฮีโร่ DC ที่ออกมาน่าสนใจครับโอเคแหละทุกคนชอบพูดถึงหนัง DC แบบ dark เดิร์กอะไรแบบเนี้ยผมไม่ค่อยมายเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่า ฝั่งฮีโร่เนี่ย โดยเฉพาะอันที่มันสำเร็จอะแล้วมันอยู่ใกล้เคียงกับ BlackAdam มากที่สุดเนี่ยมันคือชาแซมถูกไหมครับ ชาแซมก็ช่างเป็น ดูรูปชาแซมหน่อยไหม โอ้โห ยอดมนุษย์ห้าสีมากฮะ ฉูดฉาดจี๊ดจ๊าดจัดจ้านมากๆสำหรับชาแซม ซึ่งชาแซม โอเคละทั้งหมดอ่ะ World of DC ทั้งหมดที่อยู่ในเส้นหลักที่มีซูเปอร์แมนมีไอที่เราดูกันมา Justice League มีไอ Wonder Woman อะไรแบบเนี้ย มันคือเส้นหลักซึ่งชาแซมก็อยู่ในนั้น แต่ชาแซมดูแบบสดใสนะฮะ ตลกนะฮะตลกเลยอะตลกแล้วก็ดูเด็กมากอะ ซึ่งถ้ามาดองชุดก็คล้ายกันมากนะชุดมาดองกับไอ้ BlackAdam ที่โหดขนาดนี้เนี่ย มันจะยังไงวะเนี่ยผมบอกได้ตรงนี้เลยครับว่าไม่มีทางฮะไม่มีทางหนังเน้นขนาดนี้เขาไม่ทำให้มีการจำกัดคนดูหรอกครับพูดแบบทางธุรกิจนะ อ้าว BlackAdam ไปแล้วชาแซมบ้าง ใน panel ของ Warner Brother เนี่ยมีการปล่อย footage ชาแซมเหมือนกันครับ เขาบอกว่าเป็นภาพของซัคคารี ลีวายชาแซมนั่นแหละ นั่งทานข้าวอยู่กับ Wonder Woman แล้วก็พูดว่า ผมสัญญาไม่ได้หรอก ก่อนที่เราจะได้รู้ว่านั่นมันเป็นความฝันครับแล้วก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายแล้วก็มีการปล่อยตัวละครของเฮเลนมิเรนออกมาให้เราได้เห็นด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ใน panel ของ Warner Brothers ก็ยังมีการประกาศหนังภาคต่อนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ The Nun นะครับ The Nun แล้วก็แบทแมนภาค 2 นะครับที่แมตต์ รีฟกับโรเบิร์ตแพตตินสันจะกลับมานะครับรวมทั้งมีภาพแรกของบาร์บี้ออกมาให้เราได้เห็นด้วย ดูร้ายๆนะดูร้ายๆดูไม่ธรรมดาคือเกตาเกอร์วิกกำกับนะครับ ผมก็ใจคอไม่ดีเลยนะเกตาเกอร์วิกก็คือ Lady Bird ใช่ไหมเกตาเกอร์วิกก็คือหลายๆเรื่องที่เป็นหนังผู้หญิงผู้หญิงอะมาโกร็อบบี้แสดงอีกอย่างเงี้ย มันไม่น่าจะเป็นบาร์บี้แบบบาร์บี้นะฮะ <laughs> น่ากลัวมากอะน่ากลัวมากไรอันกอสลิงจะเป็นเคนนะฮะถ้าที่ได้ยินมานะ แล้วคุณดูเกรตาเกอร์วิกแต่ละเรื่องดิ แล้วหน้าตาบาร์บี้ก็ช่างไม่น่าไว้วางใจ Little Women อย่างเงี้ย Night and Weekend อย่างเงี้ย Lady Bird อย่างเงี้ยแล้วมาทำบาร์บี้แล้วดูบาร์บี้ยิ้มดิ แล้วความสีชมพูอ่ะ ผมว่าเธอต้องมีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่นะฮะเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันว่าบาร์บี้ของเกรตาเกอร์วิกจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่จะมีภาคต่อนะครับแล้วก็ทาง Warner Brothers บอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาบทก็คือ The Nun นะครับ The Nun ภาค 2 นะครับ อยากดูผมชอบ Sister Irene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  นักแสดงเนี่ยเป็นน้องสาวเวรัสฟามิงกานะครับเธอชื่อเทสซาฟามิงกามั้งผมจำไม่ได้นะ อยากดูชอบเทสซาฟามิงกา อ้าวและแบทแมนนะฮะแบทแมนมีเกร็ดเพิ่มอีกนิดนึง ตัวแมตต์รีฟเองเนี่ยออกมาพูดถึง ฉากที่ถูกตัดทิ้งไปนั่นแหละฮะโจ๊กเกอร์ เนื่องจากได้ทำภาคต่อแล้วแกผมว่าน่าจะสอดคล้องกันแหละแกก็เลยมาทำเหมือน commentary เล็กๆเกี่ยวกับฉากนี้หน่อยนึงมาอธิบายว่าเรื่องของเรื่องมันคืออะไรฉากนี้มันมีต้นสายปลายเหตุจากไหนเอาเล่าให้ฟังแบบนี้ดีกว่านะครับแมตต์รีฟเล่าว่าความจริงแล้วในเรื่อง The Batman เนี่ยตัวละครแบทแมนจะได้จดหมายอีกฉบับหนึ่งจาก The Riddler แล้วมันจะเป็นจดหมายในฉบับที่ทำให้ตัวแบทแมนหรือว่าบรูซเวนเนี่ย รู้สึกแบบ อยากเข้าใจว่ะ โอ้อยากเข้าใจว่าไอ้คนบ้าแบบนี้เนี่ยมันคิดอะไร ก็เลยพยายามจะหาที่ปรึกษาครับใช่ครับพล็อตนี้เราเคยได้ยินมาละตอนที่เขาปล่อย Deleted Scene ที่เป็นตัวละครโจ๊กเกอร์เนี่ยออกมา แบทแมนก็เลยตัดสินใจไปหานักโทษที่เขาเคยจับยัดเข้าอาร์คแฮมไปคนหนึ่งครับ ตอนในบทเนี่ยแมตต์รีฟบอกว่าเขายังไม่ได้เขียนกันว่าเป็นโจ๊กเกอร์นะ เขาเขียนว่าเป็น Unseen Prisoner แบทแมนจับตอนที่แบทแมนเป็น Year One นะครับเป็นปีแรกที่เพิ่งจะกลายเป็นแบทแมนอ่ะ และแกก็เลยตัดสินใจไปหา แมตต์รีฟอธิบายถึงตัวละครนี้ครับว่า เขาอ่ะออกแบบตัวละครตัวนี้ด้วยไอเดียว่าใช่ครับ เดี๋ยวไอ้หมอนี่มันจะกลายเป็นโจ๊กเกอร์ มันคือแบร์รี่คีโอนแสดงเนาะแต่ณเวลาที่เราเห็นอยู่ในคลิปนี้ที่แบทแมนไปขอคำปรึกษาเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นโจ๊กเกอร์ มันเป็นคนอื่นอยู่ โจ๊กเกอร์ในต้นฉบับเนี่ยเท่าที่เราคุ้นเคยเนี่ยเราจะได้ยินว่าเขาได้แผลที่หน้ามาจากอุบัติเหตุบางอย่างเหตุผลด้านสารเคมีในเวอร์ชั่นของไอ้คริสโตเฟอร์โนแลนก็ไม่ได้ให้เหตุผลชัดเจนแต่ว่า พูดไปสารพัดอย่างเลยครับให้มันคลุมเครือเข้าไว้แต่ก็เป็นแผลเป็นแผลเป็นที่เกิดขึ้นจากการเป็นบาดแผลหรือในซีรีส์เองมันก็เป็นแผลเป็นที่เกิดขึ้นจากการโดนกรีดนะครับ แต่สำหรับโจ๊กเกอร์ฉบับนี้เนี่ย แมตต์รีฟบอกว่าแกไม่ได้ไปโดนอะไรมาครับ ดีไซน์โจ๊กเกอร์ฉบับนี้เป็นดีไซน์ที่แมตต์รีฟบอกว่าเขาตั้งใจจะย้อนกลับไปที่ต้นฉบับของโจ๊กเกอร์ นั่นก็คือภาพยนตร์ที่คนเขียนโจ๊กเกอร์เองนะครับสองคนที่มีชื่อว่า คุณบ๊อบเคนกับคุณบิลไฟเดอร์เนี่ย ตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกว่าตัวละครโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ได้ inspiration มาจากตัวละครในตำนานที่มีชื่อว่า The Man Who Laughs ไอ้ The Man Who Laughs เนี่ย มันเป็นแผลมาตั้งแต่กำเนิดครับ แมตต์รีฟมักจะอธิบายโจ๊กเกอร์ตัวนี้ด้วยการพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Elephant Man Elephant Man เป็นหนังคนพิการนะฮะแบบเกิดมาก็เป็นมนุษย์ช้างอ่ะเป็นหน้าเละเป็นเนื้องอกเยอะๆอ่ะ ครับ ตัวละครโจ๊กเกอร์ของแมตต์รีฟเกิดมาเป็นแบบนี้ครับ แมตต์รีฟใช้คำอธิบายว่า รูปกายภายนอก shape ให้สภาวะจิตใจเขากลายเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาเกิดมาสภาพไม่น่าดู เขาจึงถูกคนที่อยู่รอบตัวปฏิบัติแบบที่ไม่ควรจะปฏิบัติกับมนุษย์คนหนึ่ง เขาถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดเป็นไอ้มนุษย์ประหลาดไอ้ตัวอันตรายเป็นปีศาจไอ้ตัวน่าเกลียดไม่ควรคบหาคบค้าสมาคมตั้งแต่เด็ก ไอ้ความที่เกิดมาแบบนี้มันจึงส่งผลให้สภาวะจิตใจของเขากลายเป็นแบบนี้ แมตต์รีฟวางไว้แบบนี้ครับเพื่อเขาต้องการให้สภาวะจิตของตัวละครโจ๊กเกอร์ผิดปกติอย่างที่สุด ในตัว Deleted Scene ที่เราเห็นเนี่ย เขาก็แสดงพฤติการนั้นออกมาครับ ก็คือเขาไม่ได้ให้คำปรึกษาแบทแมนดีๆฮะ เขาก็ ปั่นประสาทบรูซเวนหรือว่าแบทแมนอยู่ตลอดเวลาครับ ดังนั้นแมตต์รีฟพูดตลอดนะครับว่าฉากนี้ไม่ได้ทำเพื่อโยนหินเพื่อทำภาคหน้า เขาทำไว้เขาตั้งใจใช้แค่นี้เลยแล้วเขาก็รู้สึกว่าโรเบิร์ตแพตตินสันกับแบร์รี่คิโอเล่นดีมากเลยแต่ว่า มันไม่ค่อยพอดีกับหนังที่จะทำ ก็เลยต้องเอาออกไป คราวนี้ ไม่ต้องเลี่ยงแล้วฮะเราจะได้เห็นแบร์รี่คีโอนเป็นโจ๊กเกอร์จริงๆโอ้โหผมสุดจะจินตนาการเลยไอ้ The Riddler ยังอันตรายขนาดนั้นน่ะ ผมไม่ชอบเวลาหนังฆาตกรโรคจิตมันลงมือแบบ ทุ่มสุดตัวแล้วทั้งที่ความจริงตัวเองก็ไม่ได้มีแรงมากมายแล้วมันก็ทุบแบบ ช่างไร้ความเป็นมนุษย์สิ้นดีนะผมว่าไอ้พอลดาโน่น่ากลัวมาก โอ้โหประธานโทษนะแล้วไอ้เหี้ยนี่จะขนาดไหนวะเนี่ย เอารอดูก็แล้วกันนะครับยังไงอันนี้เราการันตีได้ดูแน่นอน 100% สำหรับ The Batman ภาค 2 ครับ